สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมวันนี้ ได้รถบ้านมาหนึ่งคันครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะฮะคันนี้ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ อ่า ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ ก็ทักมาได้นะครับผม คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ คันนี้อ่าออปชั่นก็จะมีนะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมแล้วก็พวงมาลัย ประทานโทษนะถุงลมนิรภัยคู่นะครับผมคันนี้เดิมเลยครับไม่มีชนนะฮะคันนี้ หน้าตาเดิมเลยนะครับผม รอเล่มสิบห้าวันนะฮะคันนี้เป็นรถประมูลนะครับรอเล่มสิบห้าวัน นะครับ อ่าหากพี่น้องท่านใดสนใจนะครับผมก็ ทักทายผมมาได้นะครับผมคันนี้นะครับ รอๆเลยนะครับนี้ใช้น้ำมันและ ซี เอ็น จี นะครับผม นะครับคันนี้ใช้น้ำมันและ ซี เอ็น จี กุญแจสำรองสองลูกนะครับผม อ่ารถบ้านแท้นะครับคันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่ปลดป้ายไม่แท้ด้วยนะครับผมไม่แสนห้าหมื่นกิโลนะครับ อ่าของแท้เลยนะครับวันนี้ได้สวยๆสวยจริงๆคันนี้บอกว่าสวยจริงๆเลย นะครับผมสวยจริงๆนะครับ ดูนะฮะโอ้โหนี่นะครับผมรอๆเลยนะครับผม เนี่ยรถบ้านแท้นะครับ สวยๆเลยนะครับสีนะครับ สีก็มีรอยข่วนตามอายุการใช้งานนะครับคันนี้เป็นถุงลมนิรภัยคู่ดูนะฮะ พวกนี้ยังไม่มีการพ่นสีนะฮะเดิมๆสวยๆเงาๆเลยนะครับผม เพดานหลังคานี่สะอาดมากนะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมนะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ตั้งราคาไว้นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ นี่นะครับผม โตโยต้าโคโรล่าอาติสพันแปดนะครับผมคันนี้นะครับผมเครื่องยนต์พันแปดครับอ่า เบาๆเลยนะประตูนะครับผมโอ้รถบ้านนี้ของแท้เขาจริงๆนะครับผม อีกนี่ประมาณนี้นะครับผม นะครับ ไม่ใช่รถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับคันนี้นะครับรถบ้านแท้นะครับผม นะครับเครื่องพันแปดนะครับผมโรงงานเลยนะครับตัวนี้นะครับพันแปดโรงงานเลยนะครับผมไม่ใช่พันแปดติดตั้งนะครับพันแปดโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทมีบริการรับส่งทั่วประเทศครับ สวยๆนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม เท่ๆเลยนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับเดิมๆนะครับ แอร์ดิจิตอลคอนโซลสวยนะครับผม ถุงลมนิรภัยคู่นะฮะรุ่นนี้นะครับผม กุญแจสำรองสองลูกนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับคันนี้ไม่มีน้ำท่วมไม่มีอุบัติเหตุนะครับ นี่รูรอยอาร์คนี่สวยๆเลยนะครับผม นะครับ <coughs> นี่นะครับผม นะครับ อาจจะแดดนิดนึงนะครับผม ไฟเกาะถนนดีมากเป็นไฟหน้าแท้นะครับคันนี้นะครับไฟหน้าแท้เลยนะครับ อ่าพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาเดี๋ยวให้ดูเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ นะครับรถหน้าอ่ารอยอาร์คเดิมๆนะครับผมรอยอาร์คเดิมๆคานหน้าเดิมนะครับผม นี่ครับเดิมๆนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องพันแปดนะครับคันนี้นะครับ เครื่องพันแปดนะฮะไอดีจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับผม นะครับ เครื่องพันแปดนะครับผม มอกฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับผม ครับ หล่อๆนะครับ ตาไฟหน้าแท้นะครับผม คันนี้เป็นน้ำมันและ ซี เอ็น จี นะครับผม นะครับน้ำมันและ ซี เอ็น จี นะครับ สนใจก็ทักทักมาได้นะครับผมทักมาได้ นะครับคันนี้ สวยๆหล่อๆเลยนะครับ นี่นะครับผม ดูรถที่สุรินทร์นะครับผมนะฮะบ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์คันนี้เป็นรถบ้านนะครับผม รถบ้านแท้นะครับตั้งราคาไว้ที่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทรอเล่มสิบห้าวันนะครับ อ่า รถขับดีครับช่วงล่างแน่นนะฮะมีรอยข่วนตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผม รอยข่วนตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ สนใจก็โทรมาก็แล้วกันนะครับผม รถบ้านแท้ประธานโทษนะครับผม เพิ่งมาถึงบ้านนะครับเลยเอาให้พี่น้องชมนะครับผมเครื่องยนต์ดูโอนะครับเป็นเครื่องพันแปดนะครับคันนี้ นะครับขับดีมากช่วงล่างแน่นเลยคันนี้ไม่ต้องเก็บอะไรนะครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ มองหารถใช้ก็ด่วนๆนะครับผมขอบคุณครับ